ถ้าสมมติปกติตัวเองไปเปิดตำนานไอ้ไข่ตำนานไอ้ไข่ แต่ลืมเปิดแถวบ้านตัวเอง
ยังไงครับ
อันเนี้ยมีตัวตนจริงๆ
ครับ
ซึ่งเป็นกุมารทองที่อาจารย์ส้วนเขาเลี้ยงเอาไว้
อืม
แล้วก็มีภาพยืนยันนะฮะว่าอาจารย์ส้วนเนี่ยเลี้ยงกุมารทอง องค์นี้เอาไว้
ชื่อว่า
ไอ้แดง
หนึ่งในหุ่นปั้นที่กลายเป็นของขลังขึ้นชื่อประจำตัวพระอาจารย์ซ่วนที่ชาวบ้านต่างศรัทธาก็คือกุมารแดงหรือไอ้แดงที่ว่ากันว่าแฝงกายรับใช้อยู่ในอุทยานหุ่นร้างเล่าขานกันปากต่อปากว่ากุมารแดงมีฤทธิ์เข้มขลังขอโชคได้โชคขอเงินได้เงินของานได้งานจนมีของเล่นแก้บนอยู่เต็มพื้นที่ หรือแม้แต่มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นกับบางคนที่เห็นสถานที่แห่งนี้ในฝันจึงเดินทางตามมาพิสูจน์หาความจริงกลายเป็นเรื่องบังเอิญที่ทีมงานได้รับรู้และขอสัมภาษณ์โดยที่ไม่ได้นัดหมายกันมาก่อน
เริ่มขอทีแรกเลยก็คือเอ่อจริงๆคือเขาเข้าเข้าฝันก่อนทีแรก เข้าฝันให้ทำตรงนี้ให้หน่อยหรืออะไรเงี้ยฮะเราก็ค่อยๆเริ่มสร้างสร้างสร้างมาทีละอย่างแล้วก็ค่อยๆขึ้นฐานขึ้นอะไรแต่ภายในระยะเวลาแค่ สามสี่ เดือนนะที่ทำขึ้นมาอย่างเงี้ยปุ๊บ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 ขึ้นมาเลยเพราะว่าคนที่ถูกมันเราเราไม่ได้ถูกแค่คนเดียว คือคนจะถูกกัน คือพอเราลงเฟซ คนจะตาม ตามเราหมดจะถูกกันมาหมด คนเลยรู้จัก รู้จักตรงนี้มากขึ้น อ่าเป็นชลบุรีครับจากจาก YouTube ครับทีแรกเลยมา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 แล้วได้โชคได้ลาภแล้วพอมาเริ่มสร้างศาลเนี่ยที่นี่ เก้างวดติด
แล้วหนูเชื่อเลยว่าให้โชคให้ลาภเยอะแน่ๆเพราะพี่มดดูของเล่นดิ
จริงเพราะดูประทัดยังเป็นแก๊งเท่าไหร่
เพียบเลยอ่ะ ใช่
แต่อันนี้คือคนยังไม่รู้กันเยอะเท่าไหร่
ไม่รู้เยอะครับส่วนใหญ่
แสดงว่าไอ้แดงนี้อยู่ตั้งแต่มีคุณมีรูปยืนยัน เราจะเห็นท่านผู้ชมก็เห็นไอ้แดงเขาอยู่กับอาจารย์ส้วนมาตลอด
พอแกเสียแล้วคราวนี้ก็จะไม่มีใครที่ประวัติมันก็จะหายไปเริ่ม
ไม่มี
อืม
ลบลบเลือนไป
ครับ
อืม
จนกระทั่งมาคุยกันอีกรอบหนึ่งว่าอ๋อมันมันที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
มีมีภาพเก่ายืนยันอืมอืม
ใช่ครับว่ามันมีตัวตนจริง
ค่ะ
ไม่ใช่เพิ่งทำกันมาเมื่อวันสองวันนี้
ค่ะ
ครับคุณเคยเจออะไรปาฏิหาริย์อะไรกับไอ้แดง
ผมถูกลอตเตอรี่มาเก้างวดซ้อน
ติดต่อกันเลย
ติดต่อกันเลย